ไม่เหมือนนะคะ เชียงใหม่จะสับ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 
สับ
น้ำมะฮุง
ลิ้นไวครับคนนี้ครับเนี่ยระวังให้ดี <laughs> ตอนนี้น้องเขาจะพาเราไปไหนครับโคคนนี้ครับ
ไปแอลหนองป่า
หนองปลา
เจ้า
ไปดูก่อนแล้วกันนะว่าจะมีอะไรน่าสนใจครับไป
มีปลาแน่นอนปลาอบ
ลองดูครับไปเลย ครับ
ขนมดาวคุณป้า ขายไปเรื่อยๆเนาะ
<laughs>
<laughs>
บรรยากาศครับ โอ้ตรงนี้บรรยากาศสวยครับ
นี่ข้าวซอยน้อยและน้ำอีกแล้วค่ะ เจอ4ร้านแล้วเนาะอีเนาะ เจอตลอดค่ะ ดูค่ะ ตรงนู้นก็สวยค่ะ ค่ะ ชมวิวแล้วก็น้องหมูน้องไก่อยู่ด้วยกัน
โอ้ วิวสวยครับ โอ้หมูวิ่งมาแล้วครับ <laughs>
หนองปลาเลี้ยวซ้าย โอ้ ตรงนี้ค่ะ มันจะบ้านๆกว่าที่เราไปเนาะเวียเนาะ
ตรงนี้บ้านกว่าครับ ตรงนี้จะดิบๆกว่า
วัยรุ่นก็จะเยอะแยะค่ะ เราจะไปชิม อาหารที่หนองปลา ถึงแล้วอีที่นี่ไม่เคยมาเนาะ
ไม่เคยมา
ชื่อว่าหนองปลาใช่ไหม
หนองปลาบ้านกอม บ้านกอม
บ้านกอม บ้านกอม หนองปลาบ้านกอม
ปลาบ้านกอม
บรรยากาศเป็นไงบ้าง
โอ้โหตรงนี้แบบ บรรยากาศบ้านๆกว่าครั้งที่แล้วที่เราไปนะครับเนาะ
ธรรมชาติ ช่วงที่แล้วไฮโซหรูหรา
ครับ
ไปนั่งตรงกลางเลยไหมคะ
ก็จะมีหนองปลาอยู่ตรงกลางแล้วก็จะมี เป็นซุ้มให้เรานั่งเป็นซุ้มๆไปนะครับมีมุงคาแล้วแต่เราเลือกที่นั่งครับ ทางเดินเท้าก็ยัง เก่าๆต้องเดินดีๆนะครับเนาะ
โอ้
โอ้ ไม่สูงค่า
อ้าว
โอ้โห
กลับไปแล้วเธออีก
โอ้โห
ก็นั่งด้วยกันนี่เลย
ไม่สูงค่าไม่สูงค่าโอ
ครับมาเลยครับ
สาวเย้อะด
สาวเยอะเนาะ
ี
สาวเยอะดีสาวรุ่นใหม่มา
โอ้ ซิมฮักรักสาวทุกบ้านซุ่มสาวครับเนี่ย
โอ้ กำลังมาเหรอคะนี่
<laughs> มาเจอกันพอดี โอ
เนี่ยติด้ตาม GPS มาเลยเนี่ยจะไป
<laughs> ขอมาแจมหน่อยได้ไหมครับ
GPS มา GPS ของ พักก่อนพักก่อน
อ่ะ พักก่อนพักก่อนโอ้โห
มานั่งใกล้ๆกัน
โอ้ อัน
พรุ่งนี้ก็ต่อโปรแกรมอีก
นี้น้องๆจากบ้านไหนครับเนี่ย
จากบ้านต้มเหล้าครับ บ้านกวาง
อ๋อบ้านกวางบ้านกวางครับ
กวาง ครับครับ
โอ้ชื่ออีสังของข้าเนี่ย
แนะนำตัวของข้า
โอ้ห้างหลี
ฮะ
สีวุ้นทิพย์
สีบุญติ๊บน้องหญิงเจ้า
หอมแก้ว
หอมแก้ว
แก้ว
นี่อะไรคะ ชื่อ
น้องทิพย์
น้องติ๊บอ๋อน้องติ๊บโอ้
นี่ก็ทิพย์เหมือนกันนะเนี่ย
ไหนติ๊บ
<laughs> ครับอันนี้นักท่องเที่ยวจากประเทศไทยนะครับเนาะ
ประเทศไทยครับ
ครับเดี๋ยวเป็นเพื่อนที่ติดตามเราด้วยเนาะครับโอ้โหยินดีจะนะครับแล้วก็นี่
มาเที่ยว ครับ ครับ ผมครับสิบห้าครับ
ไกด์ซิมฮัก ครับยังเท่เหมือนเดิม
สิบห้ารักสาวโอ้
ฮะ
<laughs>
รักเฉพาะสาวนะครับ
ครับครับเป็นบรรยากาศของหนองปลาที่นี่เนาะก็รู้สึกว่าธรรมชาติยังดีอยู่เลยเนาะ
ครับครับผม
มันจะมีหลายหนองปลามากใช่ไหม
ครับผมครับในเพราะหมู่บ้านนี้ก็มีสองที่แล้วมั้งเนาะทางเข้าตะเกีย
ครับอันนี้หนองปลาที่นี่ ครับหนองปลาที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรนะธรรมชาติยังดิบๆอยู่ครับยังเป็น วิถีเดิมๆ ให้เราได้เสพเนาะ
เจ้า
ครับอ่ะก็มาขอร่วมแจม
ใช่ไหม
ทริปนี้ด้วยนะครับ
สบาย
<laughs> ได้ครับได้ครับอ่ะ
เปิดเลยหรือเปล่าโอ
โอ้เห็นค้วามสวยของสาวแล้วครับเนี่ย
จริงแล้วอันนี้เราสบายแล้ว
สาวบ้านกวางอ่ะโอ้โหครับ
เดี๋ยวอย่าลืมไปอุดหนุนคนละขวดเนอะ
ได้เลยครับ
ใคร
<laughs> ขายแล้วครับ
อ๋ออะไรกัน
พวกเรา
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วล่ะ
ชิมคนละแก้ว
น้ำข้าว
ยาฆ่าเชื้อครับโอ้
โอ้ที่นี่ไม่ใช่เหล้านะ
ยากระเจอ
ไลฟ์ไวน์
ครับครับครับเนี่ยโอ้โหครับ
ยากระเจอ
โอ้โหบรรยากาศตอนนี้ก็ แดดร่มลมตกนะครับเนาะก็ฟลุกมาเจอกับ ไกด์ซิมฮักมากับทัวร์ พาทัวร์มาเที่ยวเนาะครับพานักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วก็ พากันมาดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ โอ้แต่ทางค่อนข้างจะ adventure นิดนึงครับครับ <laughs> แต่ชอบครับ beerทริปชอบเพราะว่าเป็นแนวบ้านๆติดดินครับเนี่ยแบบนี้ครับ เก็บบรรยากาศโดยรอบให้ได้รับชมครับเนี่ยโอ้โห เวลาตอนนี้ก็จะบ่าย 3 โมงไทย บ่าย 2:30เมียนมาครับ
ไปแล้วค่ะ อันนี้อะไรคะสาวๆ
โอ้โห
ต้มยำไก่
โอ้ทำเหมือนต้มยำกุ้งบ้านเราเลยค่ะ
ต้มยำไก่
ดูสี
ครับ
น้ำต้มยำ
อันนี้อะไรครับเนี่ยเฟรนช์ฟรายเชียงตุงใช่ไหม
ไม่เหมือนของเราเนาะ
โอ้โหเป็นแบบแบนๆแบบ
แผ่นใหญ่ใช่ไหม
เหมือนว่าเอาเป็นลูกอะค่ะ
เป็นแผ่นใหญ่
มาหั่นแล้วก็ทอดเลยทอดเลย
อันนี้คือมันเป็นมันสดนะครับ
สดสดสดอร่อยกว่า
มันสดเลยเนาะ
มันสดมัน
นี่อะไรส้มตำ ไม่ตำแตงตำแตงครับ
ของเขานะคะเขาสั่งนะคะอย่าชิม
ครับ ครับ
โอ้ชิมได้ครับชิมได้เลยครับ
เราขอมาแอบชม
ให้น้องๆชิมก่อนก็ได้ครับ
โอ้ส้มตำเขาใส่อันนี้นะคะ
น้องเขาเป็นคนสั่งนะครับน้องชิมกันดิ ใส่อะไรไม่รู้
ชิมเลย
กุ้งเล็ก
อ๋อ ให้น้องๆชิม เอาเลย
ให้สาวๆชิมนะคะ
ขอสาวๆชิมหน่อยสาวๆบ้านกวางครับ
สิมฮักรักคุณ
รักเธอ
<laughs>
ดูน้องๆชิมอาหารหน่อย
มีแต่คนถามหาสิมฮักรักเธอ ก็ได้เข้ากล้องละน้องเวียนะ
ครับ
เดี๋ยวทีมหน้าเราเคยร่วมทีมกันใหม่ครับ
ได้ค่
ครับ
รอแน่มาก่อน
ะ
นี่สาวๆบ้านกวางชิมครับหมู่บ้านต้ม ยาฆ่าเชื้อครับ ครับ
สโลแกน
หวานไหมคะ
บานก้าเนี่ย
หวาน
หวาน
บานเนาะ
แต่ค่ะ
แต่ค่ะ
เนี่ยสาวบ้านกวาง generation ใหม่ครับ ในการนี้ก็ขอมาร่วมแจมกับเพื่อนๆนักท่องเที่ยวเนาะครับ สุดยอดครับ
มาเลยเนาะ
พี่อะไรบ้างนะคะ น้องพี่ชื่ออะไรนะคะ
ผมชื่อแดงครับ
แดง
สองแดงเลยใช่ไหมครับ
สองแดง
อันนี้พี่แดงใหญ่อันนี้แดงเล็ก
โอ้โหจำง่ายละอย่างนี้นะ
ง่ายเลยง่ายเลย
ไม่ต้องกลัวว่าจะ
แดงใหญ่กับ
แดง
ไม่จำชื่อ
แดงเล็ก
แดงเชียงใหม่แดงอุตรดิตถ์ครับ
<laughs>
อู้เมืองได้หนองจะดี
ครับ
ผสม
<laughs>
มีคนอยู่เมืองเชียงใหม่กะคะ
เดี๋ ยวครั้งหน้า
ญาติอะอย่างอู้ได้หรอ
อ๋อ
อ๋ออุตรดิตถ์นี่
อุตรดิตถ์ผสมครับมีทั้งไทย
ครับ
อ๋อ
ทั้งอันนี้ครับ
ผสมกันเนาะอ๋อ
ครั้งหน้าว่าจะนั่งรถไฟไปเที่ยวอุตรดิตถ์ครับโอ้โหเห็นว่าที่นู่นก็วิถีชีวิตน่าค้นหานะครับเนาะ
ใช่ ครับ ใช่ครับเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวแคบ
โอ้มี
จัดไปครับ
ได้
แคบเลย
ข้าวแคบเชียงตุงกับข้าวแคบลับแลจะเป็นยังไงกันเดี๋ยวไปดู
โอเค
โอ้โห
มีหาปลาครับมีแนวหาปลาเลยครับ
มีครับ
บ้านมีของที่
มีรับแรง
เดี๋ยวผมพาไปห้วย
โอ้
จัด
ตา
โหจัดเต็ม
ไปค่ะ
หมู่บ้านห้วยตา
ครับนะ โอ้โห
ปลาแอลเตย
ครับ เนี่ย
เดี๋ยวเชิญคลิปหน้าเนาะ
เจ้า
ครับถ้ามีโอกาสจะไปเที่ยวแน่นอนครับ
อาจจะหลังทริปนี้เนาะถ้าเราไม่มีที่ไป
<laughs> ครับ
<laughs> ไม่ใช่ตัวเลือก
นั่น <laughs> ครับ
เซลเล่น
แล้วเขาอีไวนะคะ
ไปค่ะ
นะ ผู้หญิงเอวบางร่างเล็กเนาะพามา adventure ครับนะ
ขอดูข้างในหน่อยได้ไหม
น่ะลองตักดิ
ดูหน่อยดูหน่อยอ่ะ
มัน
อ๋อไก่จริงๆด้วย
ไก่จริงๆนึกว่าต้มยำกุ้ง
ไก่ ต้มยำ
ครับ
ต้มยำ
ไก่
ยำไก่ครับ
ไก่ครับ คล้ายๆกับต้มยำกุ้งบ้านเรา
สีข้นมากเลยอะ
นี่
คนมากเลยครับ
ค่ะ
มีข่ากับอะไรด้วย
ครับ
พี่ขอจองขานะ
อ่า
ไม่ชอบกินเนื้อ
<laughs> ครับ
เก็บ
อ่ะสุดยอดครับเนี่ย <laughs> ไหนๆเราก็มาหนองปลาแล้วเราก็มา
กินของเขาเฮ้ย
กิน <laughs> มาแจมกัน
<laughs>
แรงเนาะ
แหมนะ
มาแอล
ครับ
มาแจม
ครับ
อุ้ยเดี๋ยวเขาหั่นแตงกวาค่ะพี่เบียร์
ครับจัดไปครับ
ดูซอยบะแตงแต่จี้เจ้านี่ แบ่งไม่เหมือนนะคะเชียงใหม่จะสับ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 
สับสับสับอย่างที่ไม่ใส่ก็สับสับสับ
แล้วก็มาตำ
ครับ อ่ะ ไก่ครับอีกินเลยค่ะ
หวาน
เป็นไงครับหวานเต้ๆกะ
<laughs>
หวาน
หวานเนาะ
โอ้โห
กรอบ
กรอบๆเนาะ
ไหน
ทำลายไหนนะครับเออ
กินเบียร์กันนะ
ขามันกว้าง ต่อเลย
ครับ
จับอาวุธเลยครับ
จับเลยค่ะ
บรรยากาศครับที่หนองปลาหนองปลาเลยนะ
บ้านกอม
บ้านไหน
หนองปลาบ้านกอมครับ
ปลาบ้านกอม
ไม่เคยมา
มีหลายหนองปลาครับนี่เป็นหนองปลาอีกที่หนึ่งที่เราได้มาครั้งแรกครับ
บ้านสีกองอยู่หรือเปล่านะ เช้านี้จับเจ๊กกลุ่มจริงดินะ
อยู่ไหนบ้านไหน
บ้านหลังไม่รู้ว่าอยู่บ้านหรือเปล่า
ภาคนี้ฮู้จักสาวหมดเว้ย
ก็นะ ซิมฮักรักเธอทุกบ้าน
นี่น่าต้องจองตัว
สุดยอด
ไม่ใช่แค่เชียงตุงนะรัฐฉานเลยใช่ไหม
โอ้
รู้จักทั้งหมดเลยเนาะ
ตั้งรัฐเลย
ตอนนี้กำลังจองทางรัฐศาสตร์นะ
ครับ
กินด้วยครับ อันนี้เขายังไม่เปิดเลยเปิดเลยก่อนนะน้องอี
เปิดเลยน้องอี
เปิดเลย
กินเลยค่ะ
หมักสังพอต่ำ
ดูแกดูแก
หมักซ้ำพอตำ
หมักสังพอต่ำภาษาไทยเชียงตุงเนี่ยเนาะ
ตำส้ม
ตำบักหุ่ง
ยำมะหุงอ่ะ
หมักฮงนี่มันอีสานพี่
โอ้ลอยๆครับ
บ้านเขาตามมะเขือเทศ
อืม
ตำบักก็เต็นอ่ะ
อืม
มะกล้วยนี่
หวานแต่ค่ะ
หวานเจ้าค่ะ
มะกล้วยเนาะมะกล้วย
ก็เต็น
มะกล้วยเต็ด
ครับ
เหมือนกันก็
แซ่บ
เอ้ยกำนี่มันสังโพแค่เนาะ
อ๋อ
มะกล้วยเต็ดเออมะกล้วยยินนะ
มะเขือเทศ
โอ้เหมือนกันก็
อ๋อที่นี่อู้บอกก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันเนาะ
มะกล้วยเต็ด
บ้านผมบอกบ้าตามมะเขือเทศ
หมักสังพอ
รัวบอกฮุ้ง
เรียกอะไร
<laughs> เรียกอะไรฮะ
บะซัมพอ
มาซัมพอ
หมักสังพอโอ้โห
บะซัมพอ
ซัมพอ
ไม่ใช่เว้ยเพราะมันเป็นฟักไว้ใช่ไหม
สำเภาสำเภาเนี่ยนะ
อ๋อหมายถึงมะละกอนะ
หมักซ้ำพอ ค่ะ
มะละกอ
บะซัมพอ แล้วก็ออกสำเนียงผิดสำเนียงถูกแล้วขออภัยด้วยนะครับ
เป็นยังบ่เป็นยัง
<laughs> แล้วก็งูปลาไปครับ
เราก็อิ่มแล้วค่ะเราก็กินต่อ
นั่น
กินเล่นๆ
ต้องชิม
เติมพลังเนาะ
กินเล่น ชิมต้องชิมทุกอย่างครับ
ครับ
ต้องชิม
ครับ
อย่าเอาใกล้พี่เบียร์นะคะเดี๋ยวหมดแน่เลย
<laughs> เป็นไรเราอิ่มแล้วเมื่อกี้เรากินอะไรนะข้าวมันทอดมาแล้ว
เขาชอบกินเฟรนช์ฟราย
เรากินข้าวมันทอดมาเมื่อกี้อิ่มมากครับ2 อันเลยครับ
อ๋อ
ข้าวมันทอดไส้มะพร้าว
ครับ
โอ้โห
ของกินบ้านๆฮะโอ้โห
ของปิ้งอะครับปิ้งนึ่งอะ
ทอดเลยทอด
ทอด
ทอดน้ำมันค่ะ
อร่อย
ทอดน้ำมัน
ทอดน้ำมันเนาะ
ไม่ได้เขาไม่
กินไปสองอัน
ครับ
แย่งกับผักกับอันนั้นใส่ด้วยกันหมด
กินเลย
แรง
อ่ะโอ้โหกินได้เลยครับเนี่ย
โอ้หวานเต้ๆครับน้ำลายไหลครับ
หวานแต่
<laughs>
แซ่บ
ครับ นี่สาวๆบ้านกวาง
หวานหวานหวาน
ๆ
เออสังเกตเห็นไอ้นี่กับโคกหินมีทุกบ้าน
คอกหินมีทุกบ้าน
มีค่ะเมื่อก่อนเขาตำข้าว
ใช่ใช่ อ่า
หน้าบ้านอ่ะ
เดี๋ยวนี้เห็นซิมฮัก
ค่ะ
เออ
บอกว่าเขาเลิกใช้แล้ว
เขาเลิกใช้แล้วก็เขาก็เก็บไว้
เอ้าทำไมครับเพราะอะไรฮะ
เขาบอกว่า
เป็น
มีลงสีแล้วตอนนี้
มีเพื่อไปลง
อืม
สีครับ
สบายกว่า
อ๋อ
เป็นหินใหญ่ขนาดนี้
สบายกว่า
อ่า
ผมอยากได้เลย
ครับ
ประมาณโอ้
เป็นหินจริงๆเลย
5-6 คนยกไม่ไหว
ครับ
มีทุกหลังคาเรือนเลย
ครับ
ค่ะ
น่าเก็บไว้เนาะ
ค่ะ เลิกไปทำข้าวแคบน้ำม่วนดิ
ใช่แหละใช่เอาอยู่
บ้านน้องมันน่ะ
เออถ่ายไปถ่ายไปก็มา ถ่ายลงในเฟซบุ๊กเป็นตั้งเลย
<laughs> อ๋อได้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 
เออถ่ายได้มีนะถ่ายดิ
ถ่ายนะถ่ายได้นะอะไรค่ะ
เป็น
นะถ่ายได้ถ่ายได้มีนะ
<laughs>
ถ่ายกับพี่เขาด้วย
เป็นคนธรรมดาเนี่ย
ครับ
มาเขาถ่ายมาตัวซ้ำมาถ่ายไปพี่ก็เนี่ย
คนธรรมดานี่แหละ
ถ่ายอะ มา ถ่ายให้
ชอบแอลบะเชียงตุง
ครับ
เดี๋ยวก่อนผม
ครัวคุณยังชิมเมนูอะไรคะ
ต้มยำไก่
ต้มยำไก่
น่าจะเป็นไก่มือไก่พันธุ์นะเนาะ
ไก่พันธุ์
ไม่ได้ไก่เมืองแน่นอนค่ะเพราะว่าเนื้อมันเด้งๆ
ชิมดูชิมดูอ่ะ ค่ะชิมเลยค่ะ
แล้วก็เห็ด ฟาง
ไก่เมืองนี่ต้องไปกิน
เป็นไหมคะ
ไก่เมือง
เข้มข้นมาก
ให้เราจับไว้
น้ำซุปเข้มมากเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวท่านยังไม่ได้ชิมแป๊บหนึ่ง
เข้มนุ่นๆ
ดูอันนี้นักท่องเที่ยวอ่ะ
นักท่องเที่ยว
ชิมนะครับคุณแดงครับคุณแดงอ่ะคุณแดงเล็ก
เข้มมาก
<laughs> เป็นไงบ้างครับ
อืมหนักหนักกะทิ
เข้มข้นเนาะ หนักกะปิเนาะ
ใช่กะทิครับ มีกะทิกับไอ้พริกแกงอ่ะเยอะ
อ๋อ
ของคา
ครับครับ
เผา
ครับ
ครับ
อีกคนนึงแอบชิมอยู่หลังกล้องอ่ะครูคำอีครับเป็นไงครับ
หนักผงชูรส
หนักผงชูรสอ๋อใช่ใช่คำอีลิ้นจะไวผงชูรสมากถ้าเมนูไหน
อะไรนะ
แกชิมปุ๊บแกจะรู้เลยว่าผงชูรสเยอะมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลิ้นไวครับคนนี้ครับนะระวังให้ดี <laughs> สาวบ้านกวางครับเป็นไงครับไม่ชิมอะไรสักอย่างเลยเหรอคะ
น้องไม่ดี เดี๋ยวมันกวางเหมือนที่เลยไหม
กินไปแล้ว
อ๋อกินไปแล้ว
ผมยังไม่กินเลย
กินได้นะคะ
ไม่ได้ปวด
<laughs> ไม่มีใครชิมเลยอ่ะ กินได้นะคะสาวๆสิมฮักรักเธอชิมครับ
ผมกำลังจะชิมนะครับ
แซ่บ
ยังไม่รู้เลย
แซ่บหลาย <laughs>
พริกเผ็ดหรือเปล่าเนี่ยนะ
ครับ ชิมครับ
ชิมน้ำก่อนนะครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เออแล้วที่นี่นอกจากหวานแต่แล้วมันมีคำอื่นไหมอย่างเมืองไทยมันมีอร่อยมีลำมีแซ่บอะไรไหม
เหมือนว่า เค็มนิดหน่อยพริก ก็พอดีเลยครับ
อืมครับ
แต่เจมิน
เออใช่ใช่เขาว่าเจม
เจม
เจมแปลว่า
เจม
หวาน
เค็ม
เจมนี่แปลว่าเค็มครับ
เค็ม
เจมแปลว่าเค็มเห็นไหมคำไตคำไตครับ
ไตคำไต
หวานแปลว่าอร่อย
หรือว่าอร่อยครับ
ครับ
แล้วคำว่าอร่อยมีอีกไหมมีนอกจากหวาน
มีอย่างไรบ้างครับขึ้นเนี่ย
อืมมีอ่ะ
ลำแต๊ะ
หวาน
<laughs>
หวาน
หวานเนี่ย
เป็นหวานหวานแต้ๆเนาะ
อร่อย
เชียงใหม่นี่ลำแต๊ะ
อืม
ครับเชียงใหม่ลำแต้ๆ
มีแซ่บมีหวาน
สากลางอร่อย
เอามาอู้ลำที่นี่เปิ้ลนึกว่าเราจะฟ้อน
หวานเต๊ะเต๊ะ
เออเหมือน
<laughs>
ใช่ใช่ใช่
บางคนก็เป็นผิวลำลำ
ลำ ลำนี่คืออร่อยครับ
เขานึกว่าเขาจะฟ้อนจะลำอ่ะ
เออ
ครับ
ใช่ใช่
จริงๆ
อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อแล้วครับบรรยากาศการกินข้าวที่หนองปลา หนองปลาเลยนะลืมอีกแล้ว
วันกอม
บ้าน
หนองปลาวันกอมค่ะ
<laughs> หนองปลาบ้านกอม beerทริปค่อนข้างจะจำชื่อผิดชื่อถูกนะเราต้องย้ำๆถามตลอดครับสุดยอดครับเนี่ย
เมนูเอ็นไก่ทอดขอให้ซิมฮักเป็นผู้ชิมค่ะ
น้ำลายไหลแล้ว
<laughs> เป็นพระเอกให้หน่อย
สิบห้าคลิปนี้เป็นพระเอกหน่อย
ครับครับ ครับผม
ร้อนๆสาวๆด้วยสาวๆด้วยคนตีน
เอาสาวๆชิมด้วยนะครับ
คนตอนคนตอน
คนละอมคนละอม
ขยับนะ ขยับนะ
เอา
คนละอม
ชิมแล้วนะครับ
กินกันไปตอนๆ
โอ้
ร้อนนะคะร้อน
โอ้ ไม่ร้อนครับเย็นเลย
เย็นล่ะ
เย็นแล้ว
อีกใช่ไหมคะ
คุณอีชิมค่ะ
ชิมค่ะอร่อย
น้องๆหวาน
เอ็นไก่
แน่นอน
แต้ๆครับแต่มันเหนียวนิดหน่อย
กรุบกรุบ
มันไม่กรอบครับ
เหนียวไหมไม่กรอบเหรอ
กรอบแป้งข้างนอก
อืมกรอบ
แป้งข้างนอก
กรอบนอกนุ่มในหรือเปล่า
กรอบนอก
กรอบนอกเหนียวใน
กรอบนอกเหนียวใน
เดี๋ยวออกหมด
สาวๆชิมเลยค่ะ
ให้น้องเขาชิมให้น้องเขา
ชิมแล้วค่ะ
คำอีบอกว่ากรอบนอกเหนียวในนี่ไม่กล้ากินแล้วค่ะเพราะเคี่ยวคุณป้าไม่ดี
ชิมก่อน
กรอบนอกเหนียวใน
อ่ะสาวๆชิมแล้วค่ะ
หวานเต๊ะ
กรุบกรับกรุบกรับ
ชิมเลยครับ
ครับ เป็นไงไหมคะ
ดอก กรอบนอกแข็งใน
<laughs> ขอหนูเคี้ยวก่อนค่ะเนาะ
สาวกินได้นะเนี่ย
<laughs> อะไรค่ะ อะไรคะน้องอะไรค่ะ
เอาก็น้อง
ไม่อ้วนหรอก
ไม่ต้องอายกินเลย
<laughs> กินได้เลยค่ะ
ชอบอย่างค่ะกินด้วยได้ไหมเอ็นไก่ครับ
เคี้ยวเหลือก
เป็นไงอร่อยเนาะ
แหลก
เออมันเมื่อเช้ามันมีร้านปิ้งย่างอ่ะ
หวาน
ที่นะครับ
ที่ข้างหออ่ะที่พี่ดูกับพี่แดง
อ๋อที่เนาะครับ
ข้าวผัดจานยักษ์
โอ้โหก่อนกลับมีข้าวผัดมาอีกแล้วครับ
อันนี้มันยังนี่ มะม่วงก็
ไม่ใช่
ดูเหมือนมะม่วง
แตง
แตงไว้อย่างเป็นอี้
แตงกวาแตงกวาเขาหนาๆแบบนี้เนาะ
แน่นๆเลยค่ะไม่มีตังไม่มีเม็ดเจ้านี่
โอ้ โห
มันจะเหนียวๆเนาะแตงกวา
อ่ะ ครับ
อันนี้แกงเถินก็
กวา
<laughs> โอ้ซุปเปอร์ข้าวผัดครับเนี่ย
ภาษาที่นี่มันห้องอย่างไง
แตง
อันนี้ข้าวผัดจัมโบ้หรือเปล่าครับเนี่ย
ตักเลยค่ะน้องๆตักเลย
<laughs> เอาเลยค่ะน้อง
กินแน่กินเอา
เลยครับ
ๆน้องๆน่าจะรอข้าวเนี่ยนะครับเนี่ย
เอาก่อนนะ โอ้พี่อิ่มละ
ชิมให้ดูก่อนชิมให้ดูก่อน
<laughs> อ่ะ ครับ
ชิมให้กล้องพี่เบียร์ดู
เอาเลยตักสามคนเลยนะ
อ่ะชิมหน่อยค่ะชิมหน่อยค่ะ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
ตักเลยตักเลย
ยิ้มสวยๆตักสวยๆกำลังเข้ากล้องอยู่
โอ้ สาวบ้านกวางครับเนี่ย <laughs> เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
เอาเลยครับตัก
เอาเลยน้องแก้วน้องแก้วจะเป็นคนตักครับ
<laughs> เขินกันอยู่ สาวๆเขินอยู่ครับ
เอาที่ตักค่ะ ลองชิม
ตักเลย
อ่ะครัวเขาเรียงตักให้น้องๆครับอ่ะ คุณป้าก็ดูแลน้องๆหน่อยนะ
ได้เจ้า ป้าแตะ
แต่
ครับ นะ
มาเอาถ้วยมาเลย
สาวๆมาเลยค่ะอ๋อน้องๆเขารอข้าวนี่เองครับเราก็
เอาถ้วยยำก็ได้มั้ง
เอาไก่ออกก่อนก็ได้
ว่าทำไมไม่กินกันครับ
ไก่อยู่ไม่ข้างหลังเลย ข้างล่างนี่ก็ได้อ่ะ
โอ้ข้าวผัดแหนมค่ะพี่เบียร์ไหมเนาะ
อ๋อมีแหนมด้วยเหรอ
ใช่ไหม
นี
ว้าว
โอ้มีแหนมด้วยครับมีแหนมด้วย
่
เนี่ยเป็นลาบ
แต่เม็ดข้าวเพิ่นยังบอกค่ะเหมือนข้าวญี่ปุ่นเลยค่ะ
ครับ
ว้าวว้าวว้าว
อร่อย
ฮะ
ล้ำแต่
ครู
ที่นี่เป็นข้าว
ไกด์คำอีกินก่อนครับกินก่อนไปไหมเอาสักถ้วยไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
เอาสักถ้วยก่อนเนาะอ่ะ เอาถ้วยนี้ไหมอ่ะนี่ไม่ได้ใช้เลยอ่ะถ้วยนี้เลย
นี่ใหม่ๆอยู่นี่นะ
อ๋อนี่มีละมีละอ่ะ
ใส่ร่มกันก็ได้ครับ
นะใส่ร่มมันก็ได้
ครับครับ
กินนำๆค่ะ
<laughs>
สุดยอดสุดยอด
อ้าว
อ่ะ ตักแล้วครับอ่ะ
อีชิมนี่หน่อยอิดอิด
ผมป่าอยากกินหน้าตอนนี้
อิดอิด กินอิดอิด
สาวๆกินเลยค่ะ
อยากกินแตงอ่ะแตงมันใหญ่
แต่มันเป็นข้าวผัดแหนมน่าจะอร่อย
นิดเดียว
ครับ
แตงมันใหญ่
อ่ะชิมไปก่อนถ้าติดใจก็
พอแล้วค่ะ
ผมขอเลยครับ
แตงกวาไม่เหมือนว่านเราค่ะแน่นๆ
น้องคนกลางชิมแล้วเป็นไงบ้างคะ
แน่น
เอาถ้วยให้เลยครับกินข้าวกินข้าวก่อนนะครับ
หวาน หวานเต้ๆค่ะ
ไวแต่
ว้าย
เป็นจื่อพอง
เป็นไงบ้างคะ
หวานเต้ๆเนาะ
<laughs> น้องเสื้อขาวอีกคนนึงครับกินก่อนกินเลยค่ะกินเลยค่ะ
เอานี่ไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันจ้ะน้องสิฮะไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันใช่ไหม
โอ้ อันนี้ข้าวเที่ยงเลยเนี่ย
สีบุญทิพย์
ข้าวเที่ยงแต่ตอนนี้จะ
โอ้
<laughs> อันนี้ 4 โมงแล้วนะ
เข้าป่าแล้ว
พี่เดี๋ยวขอตักให้
4 โมงไทย 3 โมงครึ่งเมียนมา
เอาน้ำออกก่อนข้างหลัง
ครับ อร่อยไหมคะน้อง
เอาเลยชิมเลยครับ
ไข่ให้น้องเลยไข่
ค่ะ จัดเลยค่ะ
ให้น้องนะ
กินรวบยอดกันเลยนะระหว่างข้าวเที่ยงกับข้าวเย็นเนาะ
ค่ะ
ครับ <laughs> ตอนเย็นอาจจะไปหาอะไรกินนิดๆหน่อยๆเนาะ
ครับ
น้องเอาใครเนาะ
เป็นน้ำชงน้ำชาก็ว่ากันไป
วันนี้เที่ยวเพลินเที่ยวเพลิน
ครับเที่ยวเพลินเนาะครับ
เพลิน เพลินเพลินกับบรรยากาศเชียงตุง
ครับเพลินๆ
เอากัด
เราไม่ลืมกินข้าวเลย
มากครับ <laughs> หน้าหนาวที่เชียงตุง
เชิญกินน้ำชากันหน่อ้ย
โอ ขอบคุณมากครับ
ครับน้ำชามีฟองเนาะ
เราจะขอใส่นะ
ครับ
ยาฆ่าเชื้อ
<laughs> อย่าฆ่าเชื้อ
ถูกใจคุณเบียร์เลยค่ะ
ครับมา
ของพี่แรงเนี่ย
คุณเบียร์ก็ชอบกินข้าวน้ำชามีฟองเกิน
beerทริป beerทริปรอบนี้ได้เจอเพื่อนๆเยอะแยะมากมายครับมีความสุขครับสนุกสนานครับ
เนาะ สนุกสนาน
เข้าห้อง
ปกติเราจะมาเที่ยวกัน2คนเนาะเราไปไกลแต่ว่ารอบนี้เราเป็นกรุ๊ปใหญ่เลยครับเนาะ
ล้ำ
ไปทางไหนก็เจอคนรู้จักแล้วก็
อร่อยมาก
เป็นคนที่ดูช่องติดตามพวกเราครับก็ดีใจครับ
อร่อยมากจริง
แตงก็อร่อยแตง
ครับ
มันแน่นๆ
บรรยากาศที่
เหนียวเหนียว
หนองปลาครับ
ข้าวผัดแหนมลำขนาดเลยนะเบียร์
ครับ อร่อยแล้วสิจำสูตรเราไปทำในช่องครูคนนี้ยังนะครับ <laughs> สุดยอดนะกินเลยค่ะ
เออข้าวเหมือนข้าวญี่ปุ่นเม็ด
หวานแต๊ะๆเห็นไหม
ครับ15กินเลยครับ
แต่เนาะ
ข้าวอร่อยมากเลยค่ะ
โอ้ชิมเลยชิมเลยครับ
เดี๋ยวให้ไกด์คำเบียร์เรากินนะครับต้องเพิ่ม
ข้าวลำ
อ่า
พลังกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ
เออตรงเห็นหมด
เอาใจเย็นใจเย็น
อ๋อ
พี่มือสั่น
ตกเหรอคะ
มือไม้สั่นหมดละ
มือสั่นมือสั่นมือสั่น
อ่าพอละพอละ
ใจเย็นค่ะ
ใส่พี่แรงให้เยอะไม่เป็นไร
เอาไข่ใส่
ใส่ไข่ก่อน
อร่อยอร่อยค่ะพี่แดง
เออละลายครับ
อร่อย
โอเค
ครับ
อร่อยมากเนาะ
แตงอันหนึ่งนะคะ
อันนี้น้ำใจไกด์นะครับ
อร่อยเนาะ
โอ
ข้้าวผัดแหนมนี่เป็นของที่นี่เลยไหมหรือว่าเพิ่งมาทำ
อร่อยเนาะ
ข้าวผัดนี่เหรอ
แหลม
อืม
นี่เป็นฝีมือของร้านนี่แหละ
แม่หมายความคือต้นกำเนิดจริงๆไม่มี
น่าจะมาจากไทยเนาะ อร่อยเนาะแต่แหนมเขาอร่อยมากเลยค่ะ
เป็นไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยแล้วอีเนาะ
โอ้โห
อร่อยมาก
ใส่พริกเพิ่มเติมอีกช้อน
<laughs> จ้า
เนื้อไปเตื้อไว้หวานนะ
ๆหวานเต๊ะๆค่ะ
ครับมาได้แต่ค่ะ
ได้ครับ
โอ้มือไม้อ่อนหมดละ
ปางกระดัง
ครับ
จากปางกระดังเหรอสิบห้า
อ๋อพี่เบไม่มีเลยตักเลยครับ
อ๋อนิดเดียวครับนิดเดียวพอละครับ
โอ้ยมาอร่อยจริง
ใส่แตงไปเลย
จักน้อยจัก
โอ้โห
ใส่เนื้อส้มในนี่
น้อย
นิดเดียวพอละ
เนาะ
เนาะ
พอละพอละเอาคำสักคำสองคำพอละค่ะ
อร่อยจริงนะ
ครับ
เอาเป็นถ้วยแล้วครับ
พอละ
พอละครับชิมก่อน ชิมอาหารที่หนองปลาครับ
ปลา ฟอง
หนองปลาบ้านกอมนะ
อร่อยจริงๆนะ
เนาะหวาน
หนึ่งคำครับคำโตๆครับ
ลำเนาะหัวแท้ๆเนาะ
ข้าวมันอร่อยค่ะข้าวเป็นเม็ดกลมๆมันอร่อยมาก
ข้าวญี่ปุ่น
ข้าวอูก็อร่อยกินข้าวอูหรือยังคะ
เอา
พี่แดงข้าวอู อร่อยมาก
มันข้าวญี่ปุ่นเลยอ่ะ
สีดำๆเนาะ
สีเหลือง
สีเหลืองดำๆครับ มีเหลืองด้วยดำด้วย
เหลืองแล้วก็จืดๆสีดำให้มาใส่ถั่ว
สีดำนั่นเป็นของข้าวก่ำ
เนาะ
ข้าวเขาจะหนึบๆหน่อยเนาะจะเหมือนข้าวญี่ปุ่นเนาะ เหมือนข้าวดอยอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่เขา มาปิดต้ม
ข้าวลอย อร่อยอ่ะ ผ่านเนาะ
โอเคครับร้านนี้ทำอาหารโอเคเลยครับ
แน่กินข้าวพร้อมกันกับสิมฮักรักเธอทุกคน
เจ๊ๆค่ะ
ตอนนี้รักเดียวใจเดียวแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมคะ
ไปไหนไม่รอดแล้ว
ไปไหนไม่รอดนี่
ใกล้ๆนี้ใช่ไหม
เฮฮาปาร์ตี้ค่ะกับ
ไกลครับ
ที่เป็น
สาวๆ
ไกด์ผมนี่3 ตี 3 ตี 4ยังไม่กลับ ตอนนี้2
โอ้
ทุ่มนี่กลับ
2 ทุ่มกลับ
2 ทุ่มกลับเลย
3 ทุ่ม
ก่อนปิดคลิปอยากจะให้สาวๆบ้านกวางแนะนำเพื่อนๆมาเที่ยวที่บ้านที่ร้านนะหนองปลาบ้านก้อมนะครับ บ้านกอมหรือบ้านก้อมนะ
บ้านกอม
บ้านกอมหนองปลาบ้านกอมนะครับ
โทษ
เอาเป็นภาษาไทยก็ได้ค่ะ ภาษาที่นี่เลยก็ได้ค่ะ แนะนำมาเที่ยวเลยค่ะเชิญชวนไม่แอลอย่างก็ว่าไปค่ะ
ลาไปมันเดือมันมีพิษไม่ถูก
ครับ อะไรค่ะ คนไหนก็ได้ค่ะ3คนนี้ค่ะ
กำไตเขาก็ไล่
ปากคำไตเลย
กำคืนก็ไล่
ครับ
นำมาเที่ยวอะไรเงี้ย
ไม่ซุ้มค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยนะฮะหนึ่งสองสามอะไรค่ะ
สวัสดีค่ะขอให้ไม่เอาจริงตรงไม่เอาน้องฟ้าวันกอมนะคะ
โอ้โหค่ะ ยินดีนำๆค่ะ
ยอดครับ
ครับ